วิธีการใช้และติดตั้งชุดปลูกแบบรหัส L4 ใน 1 ชุดปลูกนั้นมีองค์ประกอบอยู่ 3 ชนิดร่วมกัน คือ 1. ชุดปลูก 2. วัสดุดูดซับน้ำหรือวัสดุปลูก 3. ผลึกแท่งปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูป ทั้ง 3 ตัวนี้จะต้องใช้ร่วมกันใน 1 ชุดปลูก ขั้นตอนในการติดตั้ง ขั้นแรกทำการเตรียมวัสดุดูดซับน้ำซึ่งใน 1 กล่องจะใช้จำนวน 4 กระสอบกว่า หรือเตรียมไว้ 5 กระสอบ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้ทำการปิดฝาให้สนิท หากใน 1 ชุดติดตั้งจำนวนมากกว่า 1 กล่อง ให้เซตระดับพื้นให้เสมอกันตลอดแนว วางกล่องให้เสมอกันโดยสังเกตที่ขีดเส้นสีดำให้เสมอกัน ทำการเชื่อมรอยต่อระหว่างกล่อง ในระบบนี้จะต้องมีชุดควบคุมส่วนกลางอยู่ 1 ชุด ชุดควบคุมนี้ 1 ชุดสามารถที่จะควบคุมกล่องปลูกได้ไม่จำกัดจำนวน การปลูกจำนวนมาก จะต้องทำการออกแบบระบบอีกครั้ง นี่คือกล่องชุดเซ็นเตอร์ส่วนกลางที่ทำการควบคุมระบบทั้งหมด เมื่อติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้ว เช็คระบบน้ำสมบูรณ์แบบแล้วก็ทำการนำกล้าผักมาปลูกลงรูปลูกได้เลย ชุดปลูกนี้จะมีรูปลูกให้จำนวน 21 รู มีจำนวน 3 แถว แถวละ 7 รู ท่านสามารถที่จะเลือกตำแหน่งของรูปลูกตามชนิดของต้นพืชได้ตามความเหมาะสม หลังจากปลูกเสร็จให้รดน้ำที่โคนต้นให้ฉ่ำให้ดินยึดเกาะกับโคนต้นให้มั่นคง เมื่อทำการปลูกผักเสร็จแล้วทำการใส่ปุ๋ยโดยใช้ผลึกแท่งปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูปของ Amber Graphite ใส่ทั้ง2รู รูละ2แท่งรวมทั้งหมดจำนวน4แท่งต่อ1กล่อง เมื่อทำการเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งได้เลย ให้ระบบดำเนินการเลี้ยงดูต้นพืชเอง ต้นพืชจะเติบโตได้ด้วยตัวเอง ด้วยการให้น้ำของระบบตลอดเวลา และการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืช ของผลึกแท่งปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูป ตลอดอายุการเติบโตของพืช